ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย หมอกยามเช้าจะหนาที่ยาวนานจนถึงเที่ยงวัน ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่า บ้านหมอกเงียบ เพราะความเงียบสงบที่ปกคลุม ราวกับมีมนต์สะกด แต่ในความเงียบนั้นมีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านกระซิบกันถึง เงาในสายหมอก รูปเงาลางๆที่ปรากฏในหมอกหนา และหายไปเมื่อแสงแดดสาดส่อง ลินดา เด็กสาววัย 17 ปี เพิ่งย้ายมาอยู่กับยายที่บ้านหมอกเงียบ หลังจากสูญเสียพ่อแม่จากอุบัติเหตุ เธอไม่เชื่อเรื่องเล่าพื้นบ้าน และมองว่าหมู่บ้านนี้เป็นเพียงสถานที่เงียบเหงาที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ทุกเช้า ขณะที่เธอเดินไปโรงเรียน ผ่านป่าหมอก เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่จากในเงามืด วันหนึ่ง ขณะที่ลินดากำลังเดินผ่านสะพานไม้เก่าแก่ที่ทอดข้ามลำธาร เธอเห็นเงารางๆยืนอยู่ท่ามกลางหมอก มันไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ รูปเงานั้นมีลักษณะคล้ายเด็กผู้หญิง ผมยาว และเหมือนกำลังร้องไห้ ลินดาหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอเรียกออกไป แต่เงานั้นหายวับไปเมื่อหมอกจางลง คืนนั้น ลินดาถามยายเกี่ยวกับเงาที่เห็น ยายเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นานมาแล้ว มีเด็กสาวชื่อมะลิ หายตัวไปใกล้สะพานนั้น ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของมะลิยังวนเวียนอยู่ในหมอก คอยมองหาคนที่เคยสัญญาจะพาเธอกลับบ้าน แต่ไม่มีใครรู้ว่าคนนั้นคือใคร ลินดาตัดสินใจค้นหาความจริง เธอเริ่มสืบจากบันทึกเก่าในห้องสมุดหมู่บ้าน และพบว่ามะลิเคยเขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทชื่อชัย ที่สัญญาจะพาเธอหนีจากหมู่บ้านเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ แต่ชัยหายตัวไปก่อนที่ทั้งคู่จะได้ทำตามสัญญา ลินดารู้สึกถึงความเศร้าที่ฝังลึกในเรื่องนี้ และตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมา ลินดากลับไปที่สะพาน เธอจุดธูปและพูดออกไปในหมอกว่า มะลิ ถ้าคุณได้ยิน ฉันอยากบอกว่าชัยไม่ได้ทิ้งคุณ เขาหายไปเหมือนกัน คุณไม่ต้องรอแล้ว กลับบ้านได้แล้วนะ ลมพัดวูบหนึ่ง หมอกหมุนวนราวกับมีชีวิต และลินดาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนคำว่า ขอบคุณ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเล่าว่าเงาในสายหมอกหายไป หมู่บ้านหมอกเงียบกลับมาเงียบสงบอย่างแท้จริง ลินดาเองก็รู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ เธอรู้ว่าเธอช่วยปลดปล่อยบางสิ่งที่ติดค้างมานาน และอาจจะพบความหมายของการเริ่มต้นใหม่ในหมู่บ้านนี้